อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ วันนี้รับชม Suzuki RC Love หรือว่า RC 100 ซูเลิฟ100เรียกได้หลายอย่างนะครับ วันนี้ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ เจ้าของกว่าจะขายได้นะฮะ ตื้อมาหลายวันนะครับคันนี้ รถเดิมๆเลยนะครับ สีสันเดิม สติกเกอร์เดิม อะไรก็เดิมหมดนะฮะ ภาษียกเลิก มีเล่มเขียวให้อย่างเดียว รถอยู่เชียงรายนะครับ ตอนนี้ส่งได้ทั่วไทย ค่าส่งรับเองในตัวเมืองนะครับ ตอนนี้1,500 บาทนะครับ โปรโมชั่นช่วง เป็นช่วงนี้นะครับ 1,500 บาทค่าส่ง รถมีเล่มเขียวนะครับคันนี้ เดี๋ยวรับฟังเสียงเครื่องดู บอกได้เลยว่าเครื่องแน่นมากครับ ระบบไฟออกครบนะฮะ เครื่องแน่นเปรี้ย ระบบไฟมาครบนะฮะ ราคา 4,500 บาทครับ 4,500 บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหน เดี๋ยวลองโทรคุยกันได้นะครับ สนใจติดต่อมาเลย Suzuki RC 100 มีเล่มเขียวนะครับ 4,500 บาท ตอนนี้รถอยู่เชียงรายส่งได้ทั่วไทยนะฮะ รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ มีรถหลากหลายรุ่นนะฮะให้ได้รับชมกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ ยังคง มีให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ สนใจรุ่นไหนก็ติดต่อมาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนกับ Suzuki ไม่ใช่คิตตันนะฮะ คันนี้นะครับ R400 4,500 บาท สวัสดีครับ